เที่ยว DC EP สอง คลิปนี้จูนก็จะรวมวันที่ สอง และวันที่ สาม เลยค่ะ หลักๆก็จะเป็นการเก็บสถานที่ต่างๆ และตอนนี้จูนอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะแห่งชาติสหรัฐ ทางเชื่อมคือปังไม่ไหวจ้า อย่างที่จูนสังเกตนะทุกคนที่นี่พิพิธภัณฑ์เยอะมากๆเลย และที่สำคัญเข้าฟรีจ้า ไปต่อกันที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาแห่งชาติ คือมันใหญ่มากทุกคนคือเดินไม่ไหวจริงๆ และเป็นแหล่งความรู้ให้กับเด็กๆได้ดีมากๆเลยค่ะ จูนชอบมากพอเที่ยวเสร็จก็นั่งรถไฟไปที่ร้านอาหารกันค่ะ ตอนนี้จูนอยู่ที่ร้านติบข้าว เป็นร้านอาหารลาวนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย จูนก็สั่งส้มตำปลาร้า ไส้อั่ว น้ำพริกหนุ่ม แล้วก็หมูแห้งกับข้าวเหนียวค่ะ และเช้าวันที่สามค่ะ เวลาผ่านไปไวเหมือนตัดต่อ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันก่อนกับนิวยอร์กค่ะ อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะค่ะ เขากำลังซ่อมกัน อีฉันก็มีความมานะเข้าไปเดินดูศิลปะแบบงงๆ สงสัยจะเข้าไม่ถึง ไปที่อื่นกันต่อจ้าระหว่างทางก็เจอสวนแล้วก็ปราสาทนะคะ
ระหว่าง
สวยมากๆทุกคน มีคนมาถ่ายรูปเยอะมาก และจูนก็มาถึงพิพิธภัณฑ์ศิลปะเอเชียแห่งชาติ คือทุกคนจังหวะที่จูนยืนยืนดูอยู่นั้น ก็เหลือบลงไปเห็นแล้วแบบ เอ๊ะ คุ้นๆ ถึงกับต้องซูม ซูมไม่พอลงไปดูเลยจ้า ต้องใช่แน่ๆนี่ไหบ้านเชียงจากอำเภอหนองหานบ้านค่อยแน่ๆ ชัดเลยมรดกโลกจากไทยแลนด์มาตั้งโชว์กลางสหรัฐจ้า มีความทำพื้นลายไหบ้านเชียงไปอีก และจูนก็มาที่อนุสาวรีย์วอชิงตัน ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้แหละทุกคน เดี๋ยวจะมาไม่ถึง DC และบริเวณใกล้ๆกันก็จะเป็นอนุสรณ์สถานสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ และต่อไปจะเป็นอนุสรณ์สถานลินคอล์นค่ะ สร้างเพื่อเป็นเกียรติแก่อับราฮัมลินคอล์นประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สิบหก และปิดท้ายกันที่อนุสรณ์สถานมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์ศิลาแห่งความหวังเป็นรูปสลักหินแกรนิตแสดงภาพผู้นำขบวนการสิทธิพลเมือง กลับนิวยอร์กแล้วค่ะทุกคน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จูนด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ